แอ๊ดเทวดา ตอสุรัตน์
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมยี่สิบเอ็ดวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ระยอง ตอสุรัตน์ครับ
ก็อยู่ที่ค่ายเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็เพชรน้ำหนึ่งชนะศึก
แล้วพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับยอดกล้า
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกแล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มันฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับคอยดูบนเวทีครับ
ก็ไปตามสไตล์เนาะยังก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ต่อยอยู่ รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอใคร
เจอกับอัน จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เป็นไงวันนั้นเป็นไง
แพ้เออเจอกับก้องบุรพาครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พอไปพลิกแพ้เขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบมั้งครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสิบแปดครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
ก็สบายสบายเนาะอย่างคิดว่าถ้าเข้าไปชั่งแล้วนี่จะมาเกินหรือมาขาด
มาเกินประมาณปอนด์หนึ่ง
อืมก็คือแบบเหมือนมาวิ่งใช่ไหม เรา พอแพ้วันนั้นปุ๊บแล้วเราไปไหนปะ
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่ค่าย
ก็ อยู่ค่ายเลยทั้งหมดเราหยุดไปนี่กี่เดือน
อ่า
หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนได้
สามสองสามเดือน
สองสามเดือนได้เนาะแต่ก็ร่างกายตอนนี้เป็นไง
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
เจ็ดแปดสิบครับ
เจ็ดแปดสิบไฟต์ได้เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคืนนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ลองเกิดนะโอเคขอบใจมากน้องชาย